สวัสดีครับ คุณมีประกันหรือเปล่าครับ ส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีประกันนะครับ น้อยมากที่ไม่มีนะครับ สำหรับคนที่มีประกันนะครับ ท่านทราบหรือไม่ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดท่านเป็น โรคร้ายขึ้นมาเนี่ย ประกันที่ท่านซื้อไว้เนี่ย มันเคลมโรคร้ายได้หรือเปล่านะครับ บางคนเนี่ย จ่ายค่าประกันแต่ละปีเยอะมากนะครับ แต่พอเป็นโรคร้ายขึ้นมาเนี่ยกลับมาพบว่าตัวเองเคลมอะไรไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับประกันโรคร้ายมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ถ้าท่านเป็นประกันถ้าท่านเป็นโรคร้ายเนี่ย ถ้าไม่ได้มีประกันรักษาโรคร้ายไว้เนี่ย ยังไงท่านก็ต้องรักษาถูกไหมครับ ท่านก็จะต้องถอนเงินเก็บออกมารักษาตัวเองนะครับ ถ้าโชคดีรักษาหาย ก็ต้องใช้ชีวิตต่อนะครับ แล้วเงินที่หมดไปกับการรักษา ก็ต้องมาสะสมใหม่ถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ท่านใกล้จะเกษียณ คำถามก็คือว่า ท่านจะเก็บเงินทันหรือเปล่ากับการที่จะต้องเกษียณในอีกไม่กี่ปีนะครับอันเนี้ย ก็จะมาชวนคุยเรื่องของการ วางแผนเรื่องความเสี่ยงนะครับในส่วนของประกันโรคร้ายนะครับ ในช่วง ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราเจอโรคโควิดใช่ไหมครับ มันก็จะมีประกันอยู่ตัวหนึ่งก็คือประกัน โควิดนะครับ ที่คุ้มครองโรคเดียวนะครับชำระ500 บาทคุ้มครอง 100,000 นะครับ ท่านได้ซื้อไว้ไหมครับ รู้งี้ถ้าซื้อไว้เยอะก็ดีใช่ไหมครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะติดกันนะครับเห็นไหมครับว่าอันนั้นอ่ะคุ้มครองแค่โรคเดียวนะครับ ท่านยังเห็นคุณค่าของมันเลยนะครับอันเนี้ยประกันโรคร้ายเนี่ยคุ้มครองตั้ง62โรคนะครับ แล้ว ก็เสียชีวิตก็จ่ายนะครับตัวประกันโควิดนี่เสียชีวิตไม่จ่ายนะ แล้วก็ประกันโรคร้ายเนี่ยก็มีค่าชดเชยให้ด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเป็น8โรคร้ายแรงเนี่ย ท่านก็จะได้ค่าชดเชยที่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า ตรวจพบโรคร้ายเนี่ยระดับรุนแรงเนี่ย ค่าประกันชีวิตที่ท่านต้องเสียให้บริษัทประกันเนี่ยท่านก็ไม่ต้องชำระแล้วนะครับอันนั้นคือประกันโรคร้ายนะครับ บริษัทประกันก็จะแบก ค่าประกันให้กับท่านเองนะครับถ้าเกิดท่านเป็น ในระดับที่รุนแรงนะครับ นี่ก็จะมีหลายคนที่มาโต้แย้งว่า อุ้ย เบี้ยแพงนะครับ เบี้ยจ่ายทิ้ง เบี้ยขึ้นตามอายุนะครับ เนี่ยผมไม่เถียงนะครับถูกต้องนะครับ แต่ผมอยากจะให้กลับมาคิดให้ดีนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยท่านเป็นโรคมะเร็งขึ้นมาเนี่ย แล้ว บริษัทประกันเนี่ยอนุญาตให้ท่านซื้อประกันณวันนั้นได้นะครับ ท่านจะซื้อไหมนะครับ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเต็มข้อแน่นอนนะครับ มีเท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับซื้อเต็มที่ทุกตัวนะครับ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเห็นความสำคัญของ การวางแผนล่วงหน้านะครับ ทีนี้ถ้าท่านมีประกันแล้วเนี่ย ถ้าเกิดท่านเป็นมะเร็งเนี่ย ท่านจะ รอการรักษาไหวไหมนะครับส่วนใหญ่ถ้ามีประกันเนี่ยก็จะไม่รอการรักษาตามระบบของรัฐนะครับคือไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ว่า มี คนที่รอคิวอยู่แล้วนะครับถ้าท่านไปต่อคิวก็ต้องรอพอสมควรนะครับแต่ถ้าท่านก็จะไปโรงพยาบาลเอกชนกันนะครับทีเนี้ยก็จะมาเล่าว่า ถ้าไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยถ้าไป แบบ VIP เนี่ยท่านจะต้องเสีย ค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยท่านอาจจะมีประกันสุขภาพอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็อันนั้นก็ เป็นหน้าที่ของประกันสุขภาพไปนะครับ แต่มันจะมีค่าใช้จ่ายนอกบิล โรงพยาบาลอยู่เยอะพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าท่านซื้อประกัน ถ้าท่านไม่ซื้อประกันโรคร้ายไว้เนี่ย เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องชำระเองนะครับ เช่นนะครับ ถ้าท่านไปคีโมเนี่ย การไปคีโมเนี่ย คีโมมาแล้วเนี่ย ร่างกายอ่อนแอนะครับ ท่านจะ อาจจะขับรถไม่ได้นะครับหรือ นั่งรถสาธารณะก็ยังไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นกันก็คือ ต้องนั่งรถพยาบาลปลอดเชื้อนะครับไปกลับนะครับ ตลอดโปรแกรมเนี่ยตลอดโปรแกรมคีโมเนี่ย มีอย่างน้อยๆนี่ 5-6 แสนนะครับในระหว่างคีโมเนี่ย เรื่องอาหารก็สำคัญนะครับ ท่านจะต้องทานอาหารเสริมสำหรับคนเป็นมะเร็งนะครับสำหรับคนผู้ที่ได้รับคีโมนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าอย่างดีเนี่ยแบบปานกลางดีๆเนี่ยประมาณล้านหนึ่งนะครับตาม ต้องรีโนเวทบ้านใหม่นะครับ บ้านที่ท่านอยู่ อาจจะห้องนอนอยู่ชั้น2นะครับ ถ้า ไปคีโมเนี่ยร่างกายเนี่ยก็อ่อนแอนะครับการขึ้นลงชั้น2เนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะครับ หลายคนก็ต้องรีโนเวทบ้านใหม่นะครับ เพื่อให้สามารถที่จะ อยู่ชั้น1ได้นะครับรถพยาบาลไปรับแล้วก็เข็นเข้าห้องนอนได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องขึ้นบันไดอะไรให้มันลำบากนะครับ ที่ผมคร่าวๆนะอย่างน้อยๆเนี่ยค่ารักษานอกบิลเนี่ยนอกบิลโรงพยาบาลเนี่ยอย่างน้อยๆประมาณ3ล้านนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยประกันสุขภาพไม่จ่ายนะครับเพราะประกันสุขภาพเนี่ยจะจ่ายเฉพาะ เบิกในโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับตัวเนี้ยก็คือเหตุผลสำคัญที่ ผมจะแนะนำทุกท่านให้ มา ทำประกันโรคร้ายไว้นะครับเพราะว่าประกันโรคร้ายเนี่ยหลักการจ่ายของมันก็คือการจ่ายเงินให้กับท่านนะครับไม่ได้จ่ายเงินให้กับโรงพยาบาลถ้าท่านเป็นปุ๊บ ก็ท่านซื้อทุนเท่าไหร่นะครับบริษัทก็จะจ่ายตามทุนให้กับท่านนะครับ ทีนี้ ถ้าท่านมีกำลังเยอะๆเนี่ย ท่านเป็นห่วงสุขภาพหรือว่าเป็นห่วงเรื่องของ ไลฟ์สไตล์ที่อยากให้มันคงเหมือนเดิมหรือว่าธุรกิจที่ท่านแบกอยู่นะครับ ท่านก็อาจจะซื้อประกัน โรคร้ายไว้เยอะๆนะครับ อย่างที่ผมเจอที่เป็นตัวแทนประกันเองนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่า เขาเนี่ย เล็งเห็นถึงความสำคัญของประกันโรคร้ายนะครับเขาก็เลยซื้อไว้เยอะนะครับ แล้วก็มีประกันสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็เขาตรวจสุขภาพทุกปีนะครับ การตรวจสุขภาพประจำปีนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เจอแจ็คพอตนะครับ เป็นมะเร็งนะครับ ระยะ ที่2รู้สึกนะครับ ระยะที่2ก็ใช้ประกันเนี่ยรักษาตัวเองประกันสุขภาพรักษาตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นไปตามค่าใช้จ่ายที่ผมเล่านะครับ ก็คือมีค่าใช้จ่ายนอกโรงพยาบาลเยอะแยะพอสมควรนะครับ แต่ว่าท่าน ตัวแทนท่านนี้เนี่ยเขาซื้อประกันไว้เยอะนะครับ ก็ เบ็ดเสร็จเนี่ยบริษัทประกันจ่ายให้เขาอยู่ประมาณ10 ล้านนะครับ ประมาณ10 ล้าน แต่ว่าค่าใช้จ่ายประมาณของเขาค่าใช้จ่ายของเขาอยู่ที่ประมาณ2 ล้านนะครับ ส่วนต่าง8 ล้านเนี่ย เขาก็ ปิดบ้านนะครับ ปิดรถนะครับ แล้วก็ ไปเที่ยวต่างประเทศ1 รอบนะครับ เพราะว่า ช่วงที่เขารักษาตัวเองเนี่ย เขาค่อนข้างมีความเครียดนะครับ ไม่ได้ทำงานเลยนะครับ รายได้ก็หายนะครับ ก็มีเงินตัวเนี้ย มาช่วย บรรเทาชีวิตของเขาได้เดินต่อได้นะครับ ทีนี้ ก็จะเป็น เล็งเห็นถึงความสำคัญของประกัน โรคร้ายนะครับ ที่ นี่ก็จะเป็นเกร็ดความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับประกันโรคร้ายที่ผมมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ก็ ถ้ามีกำลังนะครับ ซื้อประกันสุขภาพไว้นะครับ ก็อย่าลืมประกันโรคร้ายด้วยนะครับ ซื้อเท่าไหร่นะครับ ซื้อเท่าที่ท่านไหว และซื้อเท่าที่ท่านคิดว่า ถ้าท่านเป็นโรคร้ายแล้วเนี่ย เงินก้อนเท่าไหร่ที่มาทำให้ชีวิตท่าน ยังคงใช้ชีวิตได้ตามเดิมนะครับ ธุรกิจยังคงไปเหมือนเดิมนะครับ การกินการใช้ค่าเทอมลูกค่าผ่อนบ้านอะไรต้องรันให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวเนี้ยประกันโรคร้ายเนี่ยก็จะเข้ามา support ท่าน ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับ ถ้าท่านสนใจจะซื้อประกันโรคร้ายนะครับกลุ่มประกันโรคร้ายนี่มีหลายตัวนะครับ ถ้าสนใจ ค่อยนัดคุยกันนะครับ แล้วผมจะ มีชุดคำถามที่จะสอบถามท่านและเพื่อให้ได้ตัวเลขออกมาว่าท่านควรจะทำเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็คงจะมีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับโรคร้ายประกันโรคร้ายเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ